สวัสดีครับผมเสี่ยฟิวอะไหล่แต่งครับวันนี้ก็จะมาแนะนำคันนี้ครับเป็น Click ร้อยสิบ ไอ ครับหัวฉีกนะครับผม ก็มีคนถามมาจากทั้ง YouTube ทั้งเพจแล้วก็ทั้ง TikTok นะครับผมก็ ตัวนี้ครับเป็นรถใช้งานเลยครับรถใช้งานรถเดิมๆนะครับภาษี เต็มนะครับพรบหกเจ็ดนะพี่นะพรบหกเจ็ดนะครับ รถก็สตาร์ทมือได้ครับ เดิมครับไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ถ้าเกิดนะครับใครไม่คิดอะไรครับมันเหมือนว่าเอารถไปทำงานครับผมแนะนำคันนี้เลยครับจบสุดแน่นอนครับผมภาษีหกเจ็ดพรบครับภาษีเต็มนะครับไม่ต้องไปทำอะไรสิ่งพี่เติมน้ำมันได้เลยครับผม ก็เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับ ในเขตระยองส่งเองส่งฟรีส่งเองนะครับแต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดครับก็จะมีมาจำค่าส่งนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานมีคนถามอยู่ประมาณ เออสุโขทัยหรืออะไรเงี้ยครับประมาณก็อยู่สองพันห้าครับจะจ่ายมาจำสองพันห้าปุ๊บเราก็ให้คุยกับ เจ้าเอ่อคนขนส่งเลยครับว่าอยู่แถวไหนเขตไหนอำเภออะไรนะครับผม ก่อนซื้อรถนะครับผมฝากฝากถึงที่จะซื้อรถไม่จำเป็นเจ้าผมครับหรือไม่ไม่จำเป็นก็ร้านผมร้านเดียวครับถ้าเกิดร้านอื่นนะครับส่วนถ้าเกิดสนใจรถคันอื่นนะครับ ลูกค้ากรุณาครับลองให้เขาแนะนำแบบผมนะครับแนะนำรถแบบนี้นะครับอย่าเห็นแก่รูปหรืออย่าเห็นแก่วิดีโอตอนสตาร์ทนะครับเพราะว่าบางคนมันเอาก๊อปรูปไปหรือก๊อปวิดีโอไปครับฝากไว้ให้คิดนะครับขอบคุณครับ